ปลาปลาวันนี้อากาศดีนะ
แกฉันได้ยินข่าวการรับเลือกประธานนักเรียนอะ
น่าสนใจนะ
อืมใช่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเตยพรรคของดิฉันมีนโยบายว่า ลดการบ้าน ลดการเรียนในห้องเรียน เพื่อการเรียนรู้ได้จริงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนาเดีย สวยเก่งรวย นโยบายของดิฉันคือ ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลาเล่นค่ะ ค่ะ
เฮ้ยแกคะแนนประธานนักเรียนมันออกแล้วนะเว้ยเตยชนะขาดลอยเลยว่ะ
แกช่วยฉันหน่อยได้ไหมวะ ลบคะแนน เตยแล้วก็ไปขีดเป็นคะแนนฉันแทนได้ไหมวะ
จิ๋ว
ผลการเลือกตั้งก็คือ นักเรียนนาเดียได้เป็นประธานนักเรียนขอทำความยินดีให้กับนาเดียด้วยค่ะปรบมือค่ะ
แกว่าการเลือกตั้งครั้งเนี้ย มีการทุจริตปะ
ใช่ฉันก็เห็นเขาคุยกันเรื่องคะแนนการเลือกตั้ง หรือว่าฟ้ากับนาเดียกำลังทุจริตคะแนนการเลือกตั้ง
อุ้ยหรือว่าเราเอาเรื่องบอกผม ครูคะมีเรื่องจะมาฟ้องค่ะ เรื่องนาเดียค่ะ นาเดียเขาโกงคะแนนการเลือกตั้งกับฟ้าค่ะ
ไปเรียกฟ้ากับนาเดียมาพบครูสิ
ค่ะ
ฟ้า นาเดีย หนูโกงคะแนนเลือกตั้งใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะครูหนูให้ฟ้าไป2คะแนนกับเตยเองค่ะ
หนูรู้ไหมว่าทำแบบนี้มันผิดมาก เพราะว่าการเลือกตั้งเป็นเรื่องสำคัญและมันเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะฉะนั้นครูต้อง ตอนแรกครูต้องไล่เธอออกแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นครูขอสั่งพักการเรียนพวกเธอสองคน เธอคงเข้าใจครูใช่ไหม